สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องตึกตักมักจก วันนี้มา เอาน้ำมันไปใส่รถแบคโฮครับผม อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ปั๊มปตททางไปวาปีปทุม ไม่รู้ว่าเต็มถังจะประมาณเท่าไหร่ มากับเจ้า ฟูโซ หัวโปเฟีย เติมใส่ถังไปแล้วหนึ่งพันบาท แล้วก็ ใส่ข้างบนไป ยังไม่เต็ม ตอนนี้ ไปแล้ว สามพันเก้า ประมาณหกพันไม่รู้จะเต็มหรือเปล่าเนี่ย ครูเต้ยนะครับ ครูเต้ยเป็นคนเติม มีอะไรหยดไหมเนาะมีอะไรหยดไหมเนาะ มันของเราหยดหรือของเขาหยดเนี่ย ไม่ใช่ของเรามั้ง มีเซเว่นด้วยครับ มีอเมซอนด้วยปั๊มนี้ ทางไปวาปีปทุม ช่วงนี้ก็ประมาณ เวลาบ่ายสามสิบนาที ของวันที่ วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะแปด แปดหรือเจ็ด แปดบ่ วันที่แปดธันวา สองห้าหกสี่ เวลาถอดหางมา วิ่งมาหัวเดี่ยวๆมันรู้สึกมันจะกระโดด ตึงตึงตึงพี่น้อง ไหนดูไหนดู ใกล้หรือยัง
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วผม
โอ้น่าจะประมาณ ห้าพันกว่าป่ะ
พัน
ลุงคิดว่านะ
พันได้
ฮะ
พัน
หกพัน มันสองร้อยลิตรสองร้อยเท่าไหร่วะ ประมาณสองร้อยยี่สิบเนาะ นั่นป่ะ
อืม เฮ็ด
ฮะ ใกล้แล้วพี่น้อง ระเบิดต้มใส่ตาได้มาจ้องซองไก่ไร ฮะ
ไม่เบิดเลย
โอ้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ไปเบียดต้นไม้ หมวกแตกเลย เกี่ยวกับต้นไม้
เปลี่ยนหมวกไหมไป
ฮะ
เปลี่ยนหมวกไหม
เอาหมวกออกก็ดีกันมั้งนะเนาะ
อ๋องามแล้วผม
มันแต่ว่ามันก็ดีเพราะว่ามันได้ มันแต่ว่ามันต่ำกว่ากว่าหางเนาะ ขันต้นขันขันสายไฟถือถือหัวนี่ก็แสดงว่า ต่ำเกินไปแล้วแต่ว่าก็ดีพี่น้อง เผื่อไว้เผื่อไว้ ห้าพันบาท ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลิตร เต็มนี่ประมาณเท่าไหร่ครับผมประมาณร้อยยี่สิบได้บ่
ได้ครับ
เนี่ย เต็มถังนี่วะ
ได้ลิตรอ่ะ
ประมาณสองร้อยยี่สิบลิตรบ่
สองร้อยยี่สิบ ได้อยู่สองร้อยยี่
โอ้เต้ยเขาต้องเอาจระบีท่าวงเดือนแล้วนี่ วงเดือนขาวแล้วนะ อ่าคือกี่หลายใช่ปะ เจ็ดพันกว่าบุญคือบ้านตัวนี้แม่นบ่
พันเจ็ดพัน
แม่นบ่อีหลี สองร้อยลิตรแล้วอ่าอีกประมาณยี่สิบลิตรได้อีกประมาณยี่สิบลิตรได้เลยนี่ มันก็ถังใหญ่ปานนั้นบ่
อืม
เออเนาะแต่ว่าเคยอัดแล้วมันได้ประมาณสองร้อยยี่สิบผมว่าคือว่านะ
อัดเลยบ่
กระสั้นกระสั้นอ๋อมันได้แค่เจ็ดพันก็ได้ เออแค่หกพันน่ะก็ได้
เจ็ดพัน
ก็ยี่น้อยเถอะมันมันเหลือหลายอยู่เด้
แค่เต็มถัง
เพียมันเหลือหลายอยู่เด้ เอาไปลดอัดไปลดหกพันกว่าก็ได้ เออใส่ไปเต็มหรอกครับ เขาก็เทิร์นได้มาแล้ว โอ้ เห็นไหม สองร้อย สองร้อยสิบ สองร้อยสิบ ติ๊บแตบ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  สองร้อยสิบแปด มันสองร้อยยี่สิบกว่ามันตัวนี้แหม ยา
สามสิบครับ
เอาหกพันห้าได้ปะ
ได้
ฮะ
ได้
อืมลองดู ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ได้อยู่นะหกพันห้าเนาะ
น้ำสิได้อยู่จั่งใด
เออ หกพันห้ารวมกับใส่ถังรถด้วยก็ เจ็ดพันห้า
เออ
เออบัดนี้หยุดเองอัตโนมัติบ่บัดนี้
แม่นครับ
ปั๊บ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 เลย โอ้หกพันห้าอ๋อ มีช่องอากาศอีกเสยพี่น้อง สองร้อยยี่สิบเก้าลิตร โอ้ยได้สามอีกลิตรหนึ่งได้ด้วยนี่สองร้อยสามสิบลิตรฮะมีคนถามเด้อ เนี่ย ทั้งหมดนี่สองร้อยสามสิบลิตร
สองร้อยแล้วสองร้อยเขาใส่มาหน่อย
เออ บ่หามีคนถามมา หาจากรอกินเบียร์เขาว่า โอเคจ่ายตังค์ไปไป แค่นี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ ตึกตักมักจก เป็นกำลังใจให้หน่อยวันนี้ก็ทำแบบสนุกสนาน ดูว่าน้ำมันยังไงครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ